วันจันทร์ค่ะ รอค่ะ ค่ะ วันจันทร์นะคะ เรามาดูกันว่าคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คุณเนยส่งโดนัทให้แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์กับพี่ทันค่ะ โอเคค่ะ นะคะ คุณเนยรอสักครู่นะคะ แม่ขอดูของคนวันจันทร์ให้ก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เรามาดูกันว่าคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรกันบ้าง เงินมาเลยค่ะ จะเจอคนเปย์นะเนี่ย จะเจอคนเปย์นะเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะได้เงินจากผู้ชาย คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณจะได้เงิน เอาแม่ใช้คำว่าจาก เอ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้เงินจากผู้ชายเนาะ <laughs> คนที่เกิดวันจันทร์ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลง ความรักมา ไม่ต้องถามเลยเนี่ย ถ้าคนที่เกิดวันจันทร์ความรักมานะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ความรักมาเงินมา เย้ ไม่แพ้วันอาทิตย์เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณ ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเงินทอง ความรัก ถ้ามีคนมาชอบ มาจีบ มาชอบ คุณมีสิทธิ์เจอคนที่จะเปย์นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นแบบที่อยู่คนเดียวแบบโสดๆ ที่เป็นม่ายหรือคนที่เป็นโสดนะคะนะคะ ผู้หญิงที่อยู่คนเดียวที่ไม่มีแฟนคราวนี้แหละเจอแฟนแล้ว เจอแฟนแล้วคุณได้แฟนปีนี้แน่ๆนะคะ คนที่โสดนะ และแถมได้แฟนที่เปย์ด้วยนะ โอ้ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดีมากๆเลยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับงานหรือว่าที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่า
อืม
เออคุณณภา อ่ะ
อะไรอีก
นะคะ เออแต่ว่าคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ อาจจะอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานที่ผ่านมา ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรแต่ว่าปีนี้เป็นปีแล้ว แอดมินหัวเราะอะไรคะ
ยิ้มให้แม่เฉยๆไง บอกว่าเป็นมิจฉาชีพค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องอายค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออแม่ก็ว่างั้นแหละ
ที่เตือนแม่แต่แรกค่ะเออ แม่ไม่ต้องสนใจเขานะคะแบบเนี้ย
อ๋อ โอเค ได้ได้ค่ะได้
เออ ไม่ต้องทำอะไร
ตอนนี้แม่เจอมิตรนะคะ กรุณาอย่าเข้ามาป่วนนะคะ
อืม
มิตรขา
อืม
เห็นใจคนทำมาหากินเถอะค่ะ
อืม
สงสารแม่หมอตาดำๆด้วยนะคะ
โอเค
<laughs> เนอะ
น้องมากรินบอกว่าตรงมากค่ะแม่ว้าวมากแม่
อืม ขอบคุณมากๆค่ะเว้ามากเลยนะคะ
ค่ะ ดีใจได้ลูกวันจันทร์ปังๆ
วันจันทร์ดีมากเลยนะคะ
ค่ะลูก
ปังๆค่ะ เย้ ถ้าอยากดูลึกกว่านี้ลงไปสามารถทักแม่ส่วนตัวได้เลยนะคะ แม่หมอเตชิหรือว่าเตชิได้เลยนะคะ
ก็ดูอยู่ช่องไหนก็ทักข้อความช่องนั้นได้เลยค่ะ
เนาะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ใช่ใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
แม่ก็บอกง่ายๆค่ะดูอยู่ตรงไหนก็ทัก
อืม
inbox ข้อความในตรงนั้นเลยค่ะอ่าใช่
อ่า ดูช่องไหนก็
เออ
inbox เออ
อิน
ก็ทักช่องนั้นได้เลยค่ะลูก
เออก็ inbox นั่นเลยค่ะมันคือมันคือทักข้อความนั่นแหละค่ะแม่เออ
<laughs> เนาะเนาะ แม่อาจจะไม่เก่งในเรื่องของการไลฟ์นะ แต่แม่ดูดวงแม่นบูเด บูเด ย่องจะคล้องย่องจะคล้องแล้ว แอปอันนี้ก็งามงามแอปอันนี้ก็งามงามอืม มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณโอปอ สวัสดีค่ะคุณโอปอ ถ้าจะถามเป็นการส่วนตัวนะคะ ขอนิดนึง ขอนิดนึงนะคะ กดหัวใจให้แม่หน่อย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็บอกชื่อเล่นวันเกิดคือวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็คำถามนะคะอืม
ส่งกดติดตามอืม อ่ะ คุณเนย คุณเนยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่งโดนัทมาให้แม่แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ กับพี่รัน
ทัน
กับพี่ทันเหรอคะ โอเค อ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ถ้าแม่อ่านชื่อผิดนะ ขอโทษด้วย โดยเฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษนะ โอ้โห อ่านแบบไม่ค่อยจะออกเลยนะคะ อ่านไม่ค่อยจะออกเลย อืม รู้สึกว่ารอบนี้มิดเยอะมากเลย รอบนี้มิดเยอะมากเลยนะคะ อ่ะเนยนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กับพี่ทันเนาะ ขออนุญาตค่ะ นึกถึงหน้าพี่ทันไว้นะคะ